สวัสดีครับ ช่างแปะสามพรานนะครับผม หลังจากที่เหลาอยู่นานนะครับผม ก็ออกมาสรุปเป็นลายนี้นะฮะ ทรงกำคอคลาสสิก ดูเหลี่ยมดูลายดูเส้นนะครับผม เดี๋ยวจะมาลูบน้ำให้ดูนะฮะ เดี๋ยวจะลาดให้ดูว่าสีสันเป็นยังไงบ้างนะครับ อะไรครับเนี่ย อันนี้จะเน้นลวดลายของเนื้อไม้นะครับผม แล้วก็มีการเหลาให้มันมีมิตินะครับ ลากพยุงนะครับชิ้นนี้ ดูกันชัดๆไปเลย เข้าท่านะเนี่ย <laughs> สองด้านนี้จับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แต่ว่าออกแบบให้มันเป็นคนละลายกันนะครับ ช่วงช่วงจับนี่นะฮะคมพอไหมครับเนี่ยสนใจก็ทักมาได้นะครับ ว่าจะทำเป็นมินิเนาะ ชักสั้นๆ สักห้าสิบห้านะฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ลืมกันเนาะ ยังทักทายกันเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะในทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ก็ยังพอ มีผลงานนะฮะ เดี๋ยว หายไปนานนะ หายไปนานเหมือนกัน นี่ครับ เสน่ห์ของไม้ครับ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ